สวัสดีครับ มีรถ VIP สวยๆ มาฝาก 1 คันนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย ใช้งานได้สมบูรณ์มากๆนะครับสำหรับคันนี้กับ Toyota Camry VIP สุดหรูครับ ชุดแต่ง Extimo ครับ แม็กสวยยางใหม่ปี 2012 นะครับ คันนี้สภาพโดยรวมสวย มือเดียวป้ายแดงเช็คศูนย์ดูแลศูนย์ตลอดนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ เป็นรุ่น G นะครับ คันนี้ 2.0 Auto G มาชมได้เช็คได้ครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สีสวยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกนะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงไฟฟ้า 4 บาน มีแอร์แถว 2 แอร์เป็นระบบออโต้นะครับ เย็นซ้ายเย็นขวาเย็นหน้าเย็นหลัง เลือกได้เลยครับ กับรถสวยๆ ออปชั่นดีๆ แบบนี้นะครับ 299,000 บาทนะครับ ผ่อน 6,000 ไปปลายๆโดยประมาณ ผ่อนได้ 6 ปีนะครับ เครดิตดีออกรถ0บาท มีบริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ รถสวยสภาพคัดเช็คเรียบร้อย คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดเราเช็คให้นะครับ คันนี้ไมล์แท้ 265,000 กิโลเมตรนะครับ ไม่มีกอไม่มีหมกแจ้งตรงทุกอย่างนะครับ รถสวยเดิมไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สสภาพงามประกันชั้นหนึ่งเหลือ ยางใหม่แม็กสวยขับขี่ดีมากๆนะครับ คันนี้เช็คศูนย์ตรงเป๊ะ มือเดียวป้ายแดงชุดแต่ง Extimo นะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ มาชมได้มาเช็คได้ทดลองขับได้ครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่กว้างขวางและเครื่องก็ทนทานมากๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ใช้ได้ยาวใช้ได้สบายใจ อะไหล่มีได้ทั่วไป อะไหล่มีเยอะครับ รุ่นนี้ก็มีประสบการณ์ในการใช้อยู่ 2-3 ปีครับ ใช้ขับติดแก๊ส LPG ด้วยครับ ใช้วิ่งรับลูกค้าผู้โดยสารก็นู่นนะครับ หัวหินสุวรรณภูมิหัวหินกรุงเทพ แบบเนี้ยครับ ไปกลับสบายเลยครับ ไปและกลับนะครับ วันหนึ่งก็ 400-500 โลก็ขับกันชิวๆไปทุกวันนะครับ เกียร์เครื่องยนต์นี่ต้องบอกเลยว่าสมบูรณ์แล้วก็ ทนนะครับสำหรับรุ่นนี้ คันนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยชน เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์แท้ 265,000 กิโลเมตรนะครับ รถสวยกว้างนั่งสบาย สนใจครับโทรเจรจาสอบถามนะครับ ผมคัดสวยเช็คสวยมาฝากนะครับ ใครที่เข้าใจสนใจนะครับ ขับหรูดูดีมีระดับจัดไปครับ กับ VIP สวยๆ Camry นี่แหละครับ ทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย รุ่นนี้เป็นรุ่นที่อึดถึกทนนะครับ สังเกตนะครับ รุ่นนี้เขามีตั้งแต่ปี 2000 นู่นนะครับ ตอนปัจจุบันก็ยังมีให้เห็นอยู่บนท้องถนนนะครับ ก็ขับกันได้สวยๆ ใช้กันได้อีกยาวแน่นอนนะครับ ถึงจะมีรถไฟฟ้ามา แต่ Camry ก็ถือเป็นรถที่มีภูมิทรงดีดูหรูมีระดับแน่นอนนะครับ ใครไม่สนใจไฟฟ้ามาทางรถมือสอง ผมก็ยังคัดรถสวยเช็ครถสวยมาฝากสมาชิกอยู่ตลอดครับ ลงรถตลอด รถไฟฟ้าก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าจะกีดกันนะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ รถไฟฟ้าผมก็มีนะครับ ใครสนใจก็หาดูได้ในช่องนะครับ ขายทุกรุ่นครับ ที่เป็นรถยนต์ขายหมดครับ